ต่อยอดกันนะครับสำหรับสื่อที่ผมให้ในส่วนของการ stream จาก เอ ไอ Studio ไม่ว่าจะเป็นการคุยใช้เปิดกล้อง หรือจะเป็นแบ่งปันหน้าจอนะครับ อืม ให้ เอ ไอ Studio ใช้ Talk with Gemini Lite นั่นแหละครับ เออ แล้วเปลี่ยนเสียงได้ไหม เปลี่ยนเสียงได้ครับ บนคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับเพื่อนๆ คนตาบอด และคนสายตาเลือนลางที่ใช้งาน เอ็น วี ดี เอ ตามมาครับผม สื่อนี้ทำเพื่อนๆ คนตาบอดและคนสายตาเลือนลางนะครับ Windows M มาที่ Desktop กัน
Desktop Studio
แล้วก็เปิด Browser ที่คุณใช้งาน เอ ไอ studio dot google dot com กัน ครับ
M Media Human M Media M Microsoft Edge สี่สี่สี่ off ห้า
นะครับผมชอบใช้ Microsoft Edge ผมก็เปิดเข้าไป
แท็บใหม่ส่วนบุคคลใหม่
แล้วก็
System X แท็บใหม่ส่วนบุค
อ่ะ เบื้องต้นนะครับ ผมอยู่ที่ในส่วนของ Address Bar อยู่แล้ว ใครยังไม่ได้มาที่อยู่เว็บไซต์ก็กด Alternate D หรือ Control L ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ เอ ไอ studio dot google dot com นะครับผม
Apple I D com Selected Default Style Studio Google I
อ่า นี่ครับ A I
S T U D I O
S T R S T U D I O นะครับ A I S T U D I O
G O O G L E C O M
google com แล้ว Enter ครับผม
กำลังโหลดเพจโค
เหมือนเดิมนะ ครับช่วงนี้อาจจะเข้ามาตรงนี้เยอะหน่อยเพราะมีของเล่น
Google เอ ไอ การโหลด
เยอะนะครับ
Main landmark Type something or tab
อ่ะใครที่ Auto Form Mode อย่าลืม Escape ออกมา หรือถ้าไม่แน่ใจก็ Escape ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับ Escape ได้นะครับก็แล้วก็ Control Home ไปที่ด้านบน
Out of edit button skip to main content
สุดของ เว็บไซต์นะครับ Skip to Main Content นะครับผมอ่าแล้วก็กดลูกศรลงมาหาลิงก์ที่ชื่อว่า Link Stream กันนะครับผม
Clickable link Google Clickable Navigation landmark link chat
ลูกศรลงมาเรื่อยๆ ครับผม
Link stream
จนเจอเนี่ยครับ
Link chat link stream
Link Stream นะครับผมเจอแล้ว Enter เข้าไปเลยครับ ตึง
Main landmark start typing
อ่ะ โอเค จริงๆ ใครอยู่ Auto Form Mode เนี่ย กด Escape แล้วกดไปที่โครงสร้างแบบหัวข้อก่อนหน้าก็คือ Heading ก่อนหน้าใช้ Shift Hotel
Talk to Gemini Live Heading level หนึ่ง
คุณจะเจอหัวข้อนี้ทันทีเลยครับ Talk to Gemini Lite นะครับผม แต่เออผมเองเผื่อเพื่อนๆที่อยากจะ Control Home ด้วยแล้วกัน
Button skip to
เผื่อไปเผลอ Control Home ไปที่ Skip to Main Content นะครับ ไปที่ด้านบนสุดของเว็บไซต์ก็ใช้โครงสร้างแบบหัวข้อนะครับ กดปุ่ม H Hotel มา
Clickable main landmark stream real time heading level หนึ่ง
Stream Real Time กด H Hotel อีกทีหนึ่งครับ
Talk to Gemini Live heading level หนึ่ง
Talk to Gemini Lite ปกตินะครับ อย่างที่ผมบอกไปครับเเราลูกศรลงมา
Button talk
Button Talk คุณจะคุยอย่างเดียวทั้งหมดทั้งมวลนะครับ อย่าลืมนะครับก็ sign in ด้วย Google Account แล้วก็อย่าลืมเวลาใช้แต่ละเมนูอย่างเช่น Talk ก็คืออนุญาตเข้าถึงไมโครโฟนแต่ถ้าเป็นกล้องหน้าจอก็อนุญาตเข้าถึงทั้งกล้องถ้าอนุญาตเข้าถึงทั้งหน้าจอด้วยอ่ะอันแรกคือถ้าคุยอย่างเดียวก็ใช้เมนูนี้ลูกศรลงมา
Button webcam
อ่าเว็บแคมในกรณีคุณมีโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะที่มีกล้องเว็บแคมก็เลือกเมนูนี้ได้เพื่อให้ ใช้กล้องเว็บแคมช่วยดูด้วยและคุยด้วย เขาจะเห็นโลกจริงของเราเลย ลูกศรลงมาครับ
Button share screen
Share Screen ก็อย่างที่บอกไปครับแบ่งปันหน้าจอ ซึ่งเข้าไปก็มี สาม โหมดให้เลือก ผมก็แนะนำว่าเลือกแบ่งปันหน้าจอทั้งหมด แต่ว่าเมื่อเราเลือกทั้ง สาม โหมดนี้แล้ว แล้วเสียงก็จะเป็นเสียงหลักก็คือตาหมอคอมตาทิพย์นะครับ อ่านตามตาทิพย์เขาก็จะบอกว่าเป็นเสียง C ไฟ R นะครับผม เราเปลี่ยนได้ไหมครับ ในสื่อนี้บอกเปลี่ยนได้ครับอ่ะผมจะกดตัว C Charlie
Clickable combo box Collapse Open Flip Gemini สองจุดห้า Flash Preview Native Audio Dialog
อ่าก็คือตรงนี้สามารถเลือกเปลี่ยนตัวโมเดลเสียงอ่าโมเดลก็คือของ Gemini ได้ เขาเลือกเป็นตัวนี้ไว้ไม่เป็นไรครับอ่าคุณอยากจะเปลี่ยนลองเปลี่ยนได้นะครับ กดตัว C Charlie เพื่อไปโครงสร้าง Combo Box ต่อไปครับ
Clickable C R Combo Box Collapse Open Flip C R
เนี่ยครับ C ไฟ R ตัวเนี้ยคือ Combo Box ตัวที่ สอง ตัวเนี้ยจะเป็นชื่อเสียงมาตรฐานที่เขาให้คุณเลือกใช้งาน คุณสามารถกด Enter เข้าไป แล้วก็เลือกได้โดยการกดลูกศรลง
Play Circle Beat
เนี่ยครับ แล้วอยากจะลองฟังเหมือนกับในเวลาเราใช้ Gemini Speech Generation เลยครับ อยากจะลองฟังก่อนว่าเราอยากจะใช้การใช้ stream แบบไลฟ์ด้วย Gemini Live เนี่ยครับจะใช้เสียงไหนมีถึง สามสิบ เออสามสิบไหมน่าจะใช่เนาะก็น่าจะใช้แบบ สามสิบ เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลอง
Play on Play Audio Sample Solar Platform สามสิบ off สามสิบ
อ่าสามสิบ เสียงเหมือนกันครับ ผมเปิดเปิดอ่า combo box นี้โดยการกด alternate ลูกศรลงนะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรเนี่ยเขาก็จะบอกว่า
Play Audio Sample Set
เนี่ยถ้าเขาขึ้นว่า play นะครับ ถ้าขึ้นว่า play อ่าเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมออกไปใหม่นะ
Click this button Play Audio Sample
อ่าเนี่ยครับเนี่ยเราสามารถ play audio sample ได้กด enter
Got a project in mind?
เอออันนี้เป็นเสียงผู้ชายเนาะเหมือนกันเลยวิธีการนะครับ เมื่อกี้ให้เลื่อนลูกศรเปิดอ่ะสมมุติว่ากลับไปที่ combo box เดิมใหม่นะ
ลิทัก เมนไดมาร์คทัก
อ่ะ ให้คุณเลื่อนลูกศรเนี่ย
ชารันเพลเซอร์เคิลชารัน
เขาจะขึ้นต้นด้วยชื่อคนตามด้วยคำว่า play ใช่ไหมครับ
คอเพลเซอร์เคิลคอเฟอร์
คุณก็ลูกศรลงไปเรื่อยๆ จนเจอชื่อของเสียงที่คุณต้องการก่อน
ฟีเดอร์เลดด้าเพลเซอร์เคิลเลดด้ายา
อยากจะลองฟังหรือเลือกเลย เพียงแค่กด enter
ลิเพลออดิโอเซมเพิลเลดด้ายา
เขาจะขึ้นว่า play audio แต่คือ play audio ตามด้วยชื่อนะครับ ให้คุณ escape ออกมา แล้วลูกศรลงและลูกศรขึ้น
ลิเลดด้า ลิบัตทันเพลออดิโอเซมเพิล
แล้ว space bar play ลองฟัง
What kind of masterpiece are we aiming for?
เนี่ย ชอบเสียงนี้ไหม ถ้ายังไม่ชอบลูกศรลงมาต่อ
ลิเลดด้า
อ่า แล้วก็จะเจอชื่อเสียงเดิมที่คุณเลือกเมื่อกี้นี้ แล้ว space bar เข้าไป
เมนไดมาร์คเลดด้า
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงเปลี่ยนเสียงต่อไป
โอรูฟเพลเซอร์เคิลโอรูฟเฟิร์ม
อ่าเนี่ยครับ โอรูเรากด enter ปุ๊บ
ลิเพลออดิโอเซมเพิลโอรูฟเฟิร์มเจ็ดออฟ
อ่า แล้วเขาจะบอก play sample โอรูอย่างเงี้ยครับ เราก็กด escape ออกมา แล้วกดลูกศรลงลูกศรขึ้น
ลิโอรูฟ ลิบัตทันเพลออดิโอเซมเพิล
เขาจะบอก play audio sample เรา space bar
What's a skill you'd like to develop?
อ่า อย่างสมมุติว่าคุณชอบแล้ว คราวนี้ครับ กดตัว Shift Hotel ครับผม Shift H Hotel
Clickable Main Landmark Grounding with Google Automatic Function Function Calling Run Settings Talk to Gemini Live Heading Level หนึ่ง
อ่า Shift H Hotel ไปเรื่อยๆ จนเจอ Talk with Gemini Live นะครับ หรือ Control Home แล้วกดตัว H Hotel ลงมาหา Talk with Gemini Live ก็ได้ แล้วกดลูกศรลงเลยครับ
Button Talk
คุณจะเลือกโหมดคุย
Button Webcam
ลูกศรลงมาเจอเลือกโหมดเปิดกล้องและคุยกับโหมดที่ สาม
Button Share Screen
เปิดในส่วนของการแบ่งปัน Screen Sharing หน้าจอของเราแบ่งปันหน้าจอให้เขาช่วยดูหน้าจอ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ หรือถ้าคุณใช้ฟีเจอร์บนเอ่อน่าจะเอ่อคุณคุณผ่านเบราว์เซอร์บนสมาร์ทโฟนก็น่าจะได้เหมือนกันเนาะอ่ะก็ลองนำไปใช้ต่อยอดกันดูอ่ะลูกศรขึ้นอย่าง เช่น
But button Talk
รอบนี้ผมจะ talk อย่างเดียวก็คือคุยอย่างเดียวนะครับผมก็ enter ปุ๊บก็จะเป็นเสียงเมื่อกี้แล้วก็จะ เปลี่ยน
Stream Google A I
สามสิบ เสียงให้คุณเลือกได้ สวัสดีครับ ตึงตึงตึงมายังได้ยินเสียงผมไหมครับ
ได้ยินครับ เสียงคุณชัดเจนดีครับ
อืม เปลี่ยนเสียงได้ด้วย อ่า คุณมีทั้งหมด สามสิบ เสียงใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ผมมีเสียงให้เลือก สามสิบ เสียงครับ อยากให้ลองเปลี่ยนเป็นเสียงไหนไหมครับ
เออ ถ้าผมใช้วิธีการบอกให้คุณเปลี่ยนเป็นเสียงต่อไปให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ งั้นผมจะเปลี่ยนไปใช้เสียงต่อไปนะครับ เสียงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อ้าว ก็เสียงเดิมไหมครับ เสียงต่อไปครับ เสียงต่อไป
อ๋อ ขอโทษทีครับ งั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปใช้เสียงต่อไปเลยนะครับ เสียงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คือจริงๆ คือ เอ่อ เดี๋ยว คือเราจะต้องมีการเขาเรียกว่าเปลี่ยนเสียงเลือกเลือกเสียงให้ได้ก่อนนะครับ เลือกเสียงให้ได้ก่อน เพราะเราจะเลือกตอนที่คุยกับเขาไม่ได้ เขาจะ unavailable อยู่ตัวเนี่ย ถ้าผมกดตัว C ไปที่
Main Landmark Combo
อ่า
Display Audio Sample O Roof
อ่า เนี่ยตรง Oru นะ ครับ
List O Roof List Button Play Audio Sample
เข้าใจแล้วครับ ผมพร้อม
อ่า
List O Roof List Firm List O Roof
ที่จะลอง
เนี่ยเรา เราลองเปลี่ยนตอนนี้ไหมอ่า
Main Landmark O Roof Com
ตอนนี้เปลี่ยนไม่ได้นะครับ
ได้
เราจะเปลี่ยนเปลี่ยนเสียงที่อ่าเรากดผมกดตัว C Charlie มานะครับ มาที่ตรงเนื้อเสียงตัวเนี้ยเนี่ย
Button Media Resolution
เนี่ยครับ ตรง
Button Voice
button voice เนี่ยเขาจะบอ กว่า
Clickable Button Unavailable Audio and Text
อ่า
Button Clickable Combo Box Unavailable Collab Open List
unavailable ขณะที่ผมกำลังคุยกับในส่วนของเริ่มต้นคุยอยู่
เข้าใจ
ดังนั้นเราก็ต้องหยุดก่อน ดังนั้นเราเลือกให้เรียบร้อยก่อนครับ แล้วค่อยเข้ามาคุยนะครับผมประมาณนี้เนาะอ่ะ
Desktop List My
ก็นี่เป็นการวิธีการเปลี่ยนเสียงได้จากเสียงต้นฉบับที่เป็น ซี ไฟ อาร์ คุณก็เลือกเปลี่ยนเสียงอื่นๆที่จะใช้ได้อีก สามสิบ เสียงกันเลยนะครับ ลองนำไปใช้งานกันดูครับ กับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นำมาแลกเปลี่ยนให้กับคุณอย่างที่บอกครับ ผมเองอาจจะไม่ได้มีเวลาทำทุกๆสื่อเลย ถ้าใครที่สามารถช่วยกันได้ สามารถที่จะเออพบความรู้ที่ต่อยอดและต่อยอดและต่อยอด เหมือนอันเนี้ยเออถ้าพบว่าเอ๊ะมันมีวิธีการที่จะเปลี่ยนอย่างผมบอกให้เขาเปลี่ยนแต่เขาเขาก็เปลี่ยนแต่ว่าก็พูดเสียงเดิม แล้วก็จะเปลี่ยนในขณะที่กำลังสนทนากันอยู่เนี่ยเขา unavailable นะครับ มีเทคนิคที่เหนือกว่าอีก สามารถช่วยกันทำสื่อและส่งมาให้ผม คิว ซี และนำขึ้นเผยแพร่ช่วยเผยแพร่ได้เพิ่มเติมนะครับ เพราะว่ายังต้องบอกว่ามีอะไรอีกเยอะเลยที่ผมยังค้างอยู่ไม่ได้ทำคือต้องบอกว่าหมอคอมเริ่มทำไม่ทันกันเหมือนกันครับ เพราะ เอ ไอ มันมาทีเหลือเกินอ่ะไปเรียนรู้และใช้งานกันครับ บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ลาไปก่อนแล้วครับ เปลี่ยนเสียงได้ในขณะการใช้ stream กับ Talk with Gemini Live บน Browser นะครับ สามสิบ เสียงเยอะแยะเลย สวัสดีครับผม
บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา สิบ โมงเช้าถึงเที่ยง กดหมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เข้าสู่เมนูหลักให้กด เก้า แล้วกด หนึ่ง สนทนาได้ทันที